นี่บักม่วง เบิดแต่แนวกิน มาเยี่ยมบ้านแหน่เด้อ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็คิดฮอดบ้านแหน่เด้อ คุณน้องเด้อ หาเลาะ หลายปีผ่านไป เธอก็ไม่กลับมา ทิ้งแต่สมบัติไว้ให้ดูต่างหน้า แล้วเธอก็ร้างราไม่กลับคืน ผู้ใดมาเขียนยันต์ให้นี่ พู้นนะ โอ้ เอ้ย ตามมาทำไมนี่ ไป ไป กลับบ้านเฮาไป จ่อยเลย ผักกระถิน ผักกระถินริมรั้วคือข้างบ้านเรา ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลย ส่วนต้นมะม่วงต้นนี้ล่ะคะ ไม่มีคนกินสักครั้งเลย กินให้เพิ่นแน่นะเนาะ แต่ตอนมันที่ว่ามันอ่อนๆ นี่มันแซ่บเลย มะม่วงมานี่นะคะ บ่แม่นว่าบ่แซ่บแล้ว แต่ว่ามันหลายโพด จักสิกินได้ไดเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ มาแต่บ้านน้องสาวเมื่อกี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ก็เหมือนเดิมไม่มีคนกิน เอาขึ้นให้เพิ่นก่อน นี่นะคะ ขึ้นง่าก่อน มันรากดินนะคะ มาขึ้นก่อนนะ รากดินเนาะ ผาดง่าใส่กัน นี่ดิ อู้เยส ผาดง่า มันจะได้อยู่เป็นแถวเดียวกัน เนี่ยจะหาเอาไม้ค้ำก่อน โอ้ ยามมันอึด ซื้อเขาแซ่บ บัดมีแล้วก็บ่กิน มันก็เพิ่งเป็นปีที่ 2 นะคะนี่ โอ้ หลายอยู่หั่นเลย มาดามเมืองโพธิ์บ่มีหาเวลาเฮ็ดความสะอาดค่ะ มีแต่เวลาไปเฮ็ดเวียกวัดวา ช่วงนี้ พุ้นเด้อเนี่ย ไข่มดแดง เอ้ย ฮังมดแดง อันนี้ก็คือเขียวเสวยคือกันนะคะ อยู่ข้างบ้านคุณพ่อนะคะ โอ้ ก็บ่มีคนกินแล้วล่ะ ปีนี้ถือว่าบ่ดกปานใดนะคะ นี่มาดามเมืองโพธิ์กะถางป่านี่เริ่มอีกแล้วนี่ เริ่มหกอีกแล้วนะคะ ไปหาเนาะ ไปหาแหย่ไข่มดแดง โอ้ยโอ้ยโอ้ย สะดุด ใส่เนาะ หกเอาบัด เริ่มสิหกอีกแล้ว นี่บ้านคุณพ่อ เดี๋ยวรกเลยก็เฮ็ดอีกบ่ค่ะ น่ะกับบักม่วงอีกนะคะ ฝั่งข้างหลังกับบักม่วง บักพร้าว เต็มหนึ่งนะคะ เฮ็ดจังใดจังมีคนกินทันล่ะ อู้ นี่ไง มดแดง นี่ นี่ก็สองสามรังนะคะ เอาเดี๋ยว เอาลอง โอ้ บักใหญ่พุ้นเด้ ไม้ข่อยมันยาวแฮงบ่ฮึ ต้องตัดออกบ่ โอ้ yes อันนี้ก็เฮือนคุณพี่นี่บ่ได้เด้อสิมาเนาะ เพิ่นบ่อยู่หลายปีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว นี่หยังข้างใน เดี๋ยวมาจอบเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อน โอ้ยเนาะ อ๋อ รักษาให้มาดามเมืองโพธิ์ก็ได้ เท่าที่จะรักษาได้นะคะ บ่ได้ข่อยก็ปล่อยหาแล้ว ระวังงูค่ะทุกคน แถวนี้งูกะบะก็มีเด้ งูเห่า งูกะบะ งูสิง งูเขียว โอ้ สารพัดงูนะคะ ยกเว้นเฒ่าหัวงูไม่มี อันนี้ก็จะเป็นบักนาวนะคะ โอ้ บักนาวกำลังออกลูก มาดามเมืองโพธิ์บ่เคยอึดบักนาวได้ เพราะบ่ค่อยกิน โอ้ย หาแนวกินค่ะพี่น้อง ไป มุดเข้าไป โอ้ย มื้อนี้นำเสนอของกินนะคะ นี่เด้อ บักมี่ค่ะ บักมี่นะคะ บักมี่นี่ข่อยสิขึ้นไปเอาเจ้าอยู่เด้อ ข่อยสิไปหาแจกนะ ว่าบักมี่ตัวนี้เป็นแล้วยังนี่ บ่จัก คือมองบ่เป็นมา เทิงๆ ลูกบักใหญ่หนึ่ง เคยเอาไปให้วัดทีหนึ่งแล้ว เนาะ บักม่วงนี่ผู้ใดสิกินนี่ นี่บักม่วงช้างนะคะ ใหญ่อิดเลียดอัดลาดพุ้น โอ้ย เฮ็ดจังใดเด้ ปีนี้ลูกน้อยบ่ หรือว่ายังบ่ทันใหญ่ปานใด เบิ่งไข่มดแดงนะ เบิ่งไข่ฮังมดแดงค่ะ โอ้ เก้าอี้เจ้าคุณปู่นี่ เอาไปเฮ็ดฟืนแหละพี่น้อง นะ รอบบ้าน หากินรอบบ้าน มีอยู่ไข่มดแดงก็ได้ แต่มันอยู่สูงอะค่ะ เอ้า สิได้หลายเติบอยู่ เอ้า ฐานรถกระบะเพิ่น รถกระบะเพิ่นก็จอดไว้พุ้นแล้ว จักสิจอดฮอดมื้อใดดอก ชะอมก็หลายหลายนะ ว้า หน่อไม้ยังบ่ทันได้หาอยู่ เมื่อไหร่เนาะจะได้ขับอีกครั้งนะคะ จอดมา 5 ปีแล้ว ไปเบิ่งชะอมก่อนนะ ไปไสนั่น ลิลลี่หายไปแล้ว ลูกสาวข่อยอีกตัวหนึ่ง เนี่ย ถ้ามันสวยๆ นี่มาดามเมืองโพธิ์ก็ตัดไปแจกจ่ายชาวบ้านนะคะ ที่ว่าเขามักกินนะคะ แต่บางทีก็บ่มีเวลาตัด มันก็ขึ้นมาอีก มาดามเมืองโพธิ์ก็ต้องตัดแต่งนะคะ นี่ ชะอมนะคะ เริ่มออกอีกแล้วนะคะ ยิ่งถ้าต้นพุ้นนะ ว้าย สวยแฮงค่ะ ระวังงูนะคะ ย้านงูเด้อพี่น้อง โอ้ ดูสิล่ะ ไม่มีคนกิน โอเคนะคะ มาดามเมืองโพธิ์ไปแหย่ไข่มดแดงก่อนค่ะ เอ้า ประตูนี่คือเปิดไว้นี่ หรือว่ามันแง้มบ่ ฮะ เอ้า คือเปิดได้ เจ้าคือบ่ปิดบ้าน เบิ่ง นี่หยัง เอ้า คือบ่ปิด เออ มันหยังเนาะ เดี๋ยวล็อกให้ คุณพี่ลืมล็อกเหรอ เรียบร้อยนะคะ ล็อกแล้ว ล็อกเรียบร้อย โอเค บ่มีหยังให้เอาดอกค่ะ ไปแหย่ไข่มดแดงก่อนเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ ให้คลิปต่อๆ ไปเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ ใบอีหยัง อะไรอ่ะ อ๋อ